สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้ งาน OBD2 นะครับ OBD2 mini นะครับ ELM327 mini นะครับ OBD2 สำหรับตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์นะครับ ราคาเบาๆ ราคาถูกๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันในราคาถูกมากนะครับ 60 กว่าบาท รวมส่งแล้วก็ไม่เกิน100นะครับ เมื่อเราซื้อมามันจะมีตัวอุปกรณ์นะครับ OBD นะครับ OBD สำหรับเสียบกับรถยนต์นะครับ เพื่อตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์พร้อมกับแผ่น CD แผ่น CD นี่ก็มีโปรแกรมนะครับ มีแอปพลิเคชันนะครับสำหรับลง กับโทรศัพท์ เมื่อเราซื้อมาแล้วเนี่ยตรวจสอบได้ไม่ได้ ก็ให้สอบถามที่ร้านก่อนนะครับ ว่าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยใช้กับรถเราได้หรือไม่นะครับ ก่อนที่จะการทำการซื้อมานะครับ อันนี้ก็ซื้อมาแล้วนะครับ แอปที่ให้มากับแผ่น CD เราก็เอามาลงใส่โทรศัพท์เรียบร้อยนะครับ จากนั้นตัวอุปกรณ์ที่ได้มานะครับ ก็ง่ายๆว่า ใช้กับรถเราได้หรือไม่นะครับ ให้นำมาเสียบ กับตัวรถเลยนะครับ อันนี้จะเสียบให้เห็นจะๆไปเลยนะครับ ถ้าใช้ได้เมื่อเสียบแล้วจะมีสถานะสัญญาณไฟขึ้นมานะครับ ถ้าใช้ไม่ได้ก็จะไม่มีไฟติดนะครับ วิธีตรวจสอบง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับ เสียบเสร็จจะมีสัญญาณไฟ มา แสดงว่าอุปกรณ์ตัวนี้ใช้กับรถเรา ได้แน่นอนนะครับ ถ้าเสียบแล้ว ไม่มีไฟขึ้นแสดงว่าใช้ไม่ได้นะครับ จากนั้นเขาก็จะส่งสัญญาณ บลูทูธนะครับ มาเข้ากับมือถือเรา เพราะงั้นเราต้องลงแอปพลิเคชัน กับมือถือให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เสียบเรียบร้อยจะมีไฟสถานะไฟสีแดงแบบนี้ติดนะครับ เสียบให้ดูใหม่นะครับ เสียบเสร็จ จะต้องมีไฟ สีแดงแบบนี้ติดแสดงว่าใช้กับรถเราได้ อันนี้เป็นรถ D-Max 2005 นะครับ เครื่อง 4JK1 นะครับ ทีนี้มาดูการเชื่อมต่อกับมือถือ อันนี้ยังอุปกรณ์ยังเสียบอยู่นะครับ มาดูการเชื่อมต่อกับมือถือนะครับ หลังจากเราลงแอปเสร็จเรียบร้อย ก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แอป นี่ครับ แอปตัวนี้นะครับ ลงกับมือถือเรียบร้อย จากนั้นเราก็มาดู การตั้งค่า นะครับ ให้ปิด Wi-Fi ไว้นะครับ แล้วก็เปิดบลูทูธ ปิด Wi-Fi นะครับ ปิด Wi-Fi ไว้แล้วเปิดบลูทูธไว้นะครับ เพื่อเราจะเชื่อมต่อ อุปกรณ์ ตอนนี้ขึ้นมานะครับ OBD2 นะครับมันเชื่อมต่ออยู่แล้วนะครับ เราเชื่อมต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็มาเปิดที่แอปพลิเคชันนะครับ ตัวนี้นะครับ กดเข้าไป ตัวแอปจะมีการเชื่อมต่ออยู่4ตัว 1 ดาวเทียมกับโทรศัพท์ นะครับดาวเทียมกับโทรศัพท์ อันนี้เป็นโทรศัพท์เราอันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ OBD2 อันนี้คือรถยนต์ นะครับทุกอย่างจะต้องเชื่อมกันหมดนะครับ ดาวเทียมกับมือถือ นะครับ มือถือกับอุปกรณ์ อุปกรณ์กับรถยนต์นะครับเชื่อมต่อ นะครับ ตอนนี้ถ้าเชื่อมต่อกันแล้ว ทุกอย่างนะครับจะนิ่ง ไม่กระพริบแบบนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ เขาจะส่ง Wi-Fi มาเพราะงั้นจะให้ดูอีกทีนะครับ การเชื่อมต่อตอนนี้ยัง ไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อได้นะครับเพราะฉะนั้น เราไป ตั้งค่า อุปกรณ์บลูทูธนะครับ ตอนนี้เชื่อมต่ออยู่นะครับเลิกการเชื่อมต่อก่อนก็ได้ครับทำให้ดู เลิกการเชื่อมต่อตอนนี้เชื่อมต่อนะครับ เสร็จแล้วเขาจะให้ใส่รหัส นะครับ1234นะครับเราก็พิมพ์รหัสเข้าไป1234นะครับ1 2 3 4ใส่รหัสตามที่เขาบอกมานะครับ เป็น0000หรือว่า1234ก็ได้นะครับ จากนั้นก็ เชื่อมต่อนะครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยเราก็ออกมา เข้า ตัว นี้นะครับ จะมีกระพริบอยู่4ตัวตอนนี้เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยมันก็จะนิ่งนะครับ ทุกอย่างจะนิ่งหมดนะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวอุปกรณ์ OBD2 เชื่อมต่อกับมือถือเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อจะตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์เราก็ต้องติดเครื่องนะครับอันนี้ ดูสัญลักษณ์นะครับ เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ให้กด นะครับจากนั้นก็ให้กดนะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับเพื่อจะดูค่าต่างๆ นะครับ ทุกอย่างต้องนิ่งสนิทนะครับ ดาวเทียมอุปกรณ์มือถือแล้วก็รถ นะครับ จากนั้นมาดูว่า ค่าต่างๆมีอะไรบ้างนะครับ ที่ขึ้นมากับอุปกรณ์ตัวนี้ จะเห็นหนึ่งแล้วครับรอบเครื่อง พวกรอบเครื่องต่างๆพวกแรงดันต่างๆ ปีกผีเสื้อตอนนี้ปีกผีเสื้อนะครับ ความเร็วรถ ถ้าใช้ระหว่างเรา วิ่งความเร็วรถก็จะขึ้นมานะครับ อันนี้วาคัมนะครับแวคคัมนะครับ ตัวนี้คือแวคคัม ขึ้นมาเท่าไหร่มันจะมีค่าบอกนะครับ มันจะมีค่าบอกทุกอย่างเลยนะครับ โคเลนก็คืออุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ40 องศานะครับ มีค่าต่างๆเราสามารถที่จะ เลือกได้ ตอนนี้ไฟแบตเตอรี่อยู่ที่ 14.2 โวลต์นะครับ นี่เราสามารถที่จะดูค่าได้ต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะเลือกมาตั้งค่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงดัน อะไรต่างๆนะครับเราก็หาเปิดเอาว่ามันคืออะไรนะครับ ถ้าเรายังไม่รู้นะครับ map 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 อะไรเนี่ยครับ 9.2 นะครับ มันจะมีแรงดันสูงแรงดันต่ำนะครับแรงดันสูงแรงดันต่ำอุปกรณ์พวกนี้มันจะมีค่าบอกทุกอย่างนะครับหลายตัวนะครับ GPS speed ก็คือตอนที่เราขับรถวิ่งไปมันจะมีความเร็วระหว่าง ดาวเทียมกับรถนะครับตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ค่าต่างๆเหล่านี้มันจะขึ้นมาเราก็ เลือกที่จะติดตั้งได้นะครับ หรือไม่เอาค่าไหนเราก็ลบออกกดค้างไว้ เราก็เลือกเอาใหม่ได้นะครับแบบนี้ มีเยอะแยะนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ ประโยชน์ก็คือ เราเอามาใช้ ในการตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์ว่าไฟโชว์เครื่องมันคืออะไรนะครับ ตรวจสอบยังไงก็ให้กดตัวนี้นะครับ ให้กดตรงรูปเครื่องยนต์นะครับ กดรูปเครื่องยนต์เข้าไป มันก็จะสแกนหานะครับว่า เครื่องเราบกพร่องอะไรที่ไฟเครื่องโชว์นะครับแต่เครื่องนี้ รถคันนี้ไฟไม่เครื่องไม่โชว์นะครับก็เลยทำให้ดูนะครับ เขาจะสแกนหาจนถึง 100% ถ้าไฟเครื่องโชว์ตัวไหนเขาก็จะบอกมาว่าเป็น P เท่าไหร่ P 1 2 3 4อะไรประมาณนี้ครับเราจะรู้ว่ามันคือตัวไหนอุปกรณ์ตัวไหนที่มันเสียนะครับ นี่อุปกรณ์ง่ายๆตรวจสอบง่ายๆนะครับ ราคาไม่แพง ไม่ถึง100ครับ เอามาใช้กับมือถือง่ายๆ ภาพเครื่องยนต์ใหม่นะครับตรวจสอบภาพเครื่องยนต์ ว่าไฟเครื่องโชว์ตัวไหน ตัวไหนมันเสียให้กดตัวนี้นะครับ ขึ้นมาเขาก็จะวิ่งไปสแกนกดอีกทีครับ เขาก็จะสแกนหา อุปกรณ์ที่มันเสียที่มันฟาวนะครับโค้ดฟาวโค้ด นะครับ ถ้ามันมีนะครับถ้าไฟเครื่องเราโชว์ เรากดตัวนี้ขึ้นไปแล้วเขาจะบอกว่ามันคือ P อะไรตำแหน่งไหนที่เสียเราสามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขได้นะครับลบโค้ดได้นะครับ แต่ตัวนี้ ไม่มีนะครับเพราะรถคันนี้ไม่มีก็ เขาก็จะไม่บอกว่ามันเสียอะไรนะครับ91% 99% นี่ครับไม่มีนะครับ เปิดบลูทูธนะครับ ปิด Wi-Fi นะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปิด Wi-Fi เปิดบลูทูธ เสียบอุปกรณ์กับตัวรถจะมีสถานะไฟขึ้นมานะครับ จากนั้นก็เข้าไปเปิดแอป นะครับ เปิดแอปเสร็จจะมีไฟกระพริบอยู่4ตัว นะครับ ทุกตัวจะต้องนิ่งสนิทนะครับ ถ้าอุปกรณ์ทุกอย่างมันเชื่อมกันได้เชื่อมกันเสร็จนะครับ เชื่อมติดต่อกันได้ทุกอย่างจะต้องนิ่งนะครับ จากนั้นก็ให้เปิดกุญแจ ออนนะครับ ตอนนี้3ตัวนิ่งแล้วนะครับ ให้เปิดกุญแจออนแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เสร็จแล้วสตาร์ทเครื่องยนต์เสร็จแล้วทุกอย่างจะนิ่งแบบนี้นะครับ4ตัวอุปกรณ์4ตัว ดาวเทียมนะครับ ดาวเทียมมือถือ OBD2 แล้วก็รถทุกอย่างเชื่อมต่อกันเรียบร้อยเราก็ถึงมา กดเมนูต่างๆเพื่อดูค่าต่างๆนะครับ จะมีรอบเครื่องมี ปีกผีเสื้ออะไรพวกนี้นะครับ นี่ครับ เมื่อเรากดคันเร่ง ตัวปีกผีเสื้อมันก็จะเปิดขึ้นมานะครับพวกแรงดันต่างๆนะครับ อันนี้คือให้ดูอุณหภูมินะครับคูเลนต์ ตอนนี้อุณหภูมิหม้อน้ำขึ้นไป66องศานะครับ อันนี้วาคัมอะไรไม่รู้นะครับอาร์วาคัมนะครับ มีหลายตัวนะครับให้เลือก14โวลต์นะครับ 14.2 โวลต์ ค่าต่างๆพวกนี้เราก็ต้องไปศึกษา จุดประสงค์ก็เพื่อเอามาลบโค้ดนะครับ ไฟเครื่องโชว์นะครับ ไฟเครื่องโชว์ก็ให้กดตัวนี้นะครับ มันก็จะสแกนหา กดอีกทีครับ รูปแว่นขยาย มันก็จะสแกนหาอุปกรณ์ในรถเราว่ามีตัวไหนเสียนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องถอดออกก็ได้ครับ เสียบคาไปเลยก็ได้ครับ ถ้าเราเชื่อมอยู่กับมือถือ แบบนี้นะครับ ก็กดดูได้ตลอดเวลานะครับ นี่ครับ เราสามารถที่กดดูได้ตลอดเวลาว่าตัวอะไรบ้างทำงานอยู่ตอนนี้ที่เราติดเครื่องอยู่นะครับ มีแรงดันไฟเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำเท่าไหร่เนี่ยครับ คูเลน ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับ OBD2 กับ มือถือนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ